ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูน้ำตาลนะคะ วันนี้ในรายวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ในครั้งที่แล้วเนี่ยเราเรียนเกี่ยวกับประวัติของตนเองไปใช่ไหมคะ ซึ่งคุณครูน้ำตาลเนี่ยสั่งงานไปก็คือให้นักเรียนอัดคลิปวิดีโอใช่ไหมคะ แนะนำตนเองนั่นเองค่ะ แต่วันนี้นะคะคุณครูเนี่ยจะพานักเรียนเนี่ยไปเรียนนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของประวัติของครอบครัวค่ะเราทราบประวัติของตนเองไปแล้วนะคะ ต่อไปเราไปทราบประวัติของครอบครัวกันบ้างค่ะ มีวิธีการสืบค้นอย่างไรนะคะ วิธีการหาข้อมูลแล้วก็มีประโยชน์อย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคลิปวิดีโอนี้กันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆ ในครั้งนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องที่ใกล้ตัวของเราอีกครั้งนะคะ เป็นเรื่องที่น้องๆ จะได้เข้าใจในเรื่องประวัติและข้อมูลได้มากขึ้นค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเราไปทบทวนสิ่งที่ได้เรียนในครั้งที่แล้วกันก่อนนะคะ ในครั้งที่แล้วเราได้เรียนเรื่องประวัติของตนเองกันไปแล้วนะคะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะต้องรู้อันดับแรกก็คือ วัน เดือน ปีเกิด อายุ ที่อยู่ของเรา และข้อมูลเบื้องต้นของครอบครัวของเรานะคะ เป็นสิ่งที่สำคัญ และเป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้ค่ะ นอกจากที่จะไว้ใช้แนะนำตนเองแล้ว เรายังสามารถนำข้อมูลนี้ไปใช้ในกิจกรรมอย่างอื่นที่สำคัญได้ เอาล่ะค่ะน้องๆ วันนี้พี่ได้ข่าวมาว่า น้องเพลินกำลังจะออกไปรับประทานอาหารนอกบ้านค่ะ แต่เอ๊ะน้องเพลินจะไปทานข้าวที่ไหนกันนะ เราไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณปู่ สวัสดีค่ะคุณย่า
สวัสดีลูก
สวัสดีลูก
สวัสดีครับ คุณพ่อคุณแม่
สวัสดีค่ะคุณแม่
มากันพอดีเลย ถ้าอย่างนั้นเพลินนั่งคุยกับคุณปู่ไปก่อนนะลูก ย่ากับแม่จะไปช่วยกันเตรียมอาหารก่อนนะ
ค่ะคุณย่า
ปู่เพิ่งจะดูรูปเก่าๆไปเองลูก
นี่มันตั้งแต่สมัยผมยังไม่เกิดเลยนี่ครับคุณพ่อ
ตั้งแต่สมัยพ่อเพิ่งจะย้ายมาอยู่ที่บ้านนี้ใหม่ๆเลยล่ะ สมัยนั้นบ้านเรายังไม่มีถนนเยอะแยะเลย ส่วนมากจะไปไหนก็พายเรือไป
คุณปู่คะ แล้วอีกคนในรูปที่ยืนข้างๆคุณปู่คือใครคะ ใช่พ่อคุณปู่หรือเปล่าคะ
ใช่แล้วลูก พ่อของปู่เอง
เพลินต้องเรียกว่าคุณทวดนะลูก
ค่ะ แล้วคุณทวดชื่ออะไรเหรอคะคุณปู่
ทวดชื่อแสงเป็นคนเชียงใหม่ลูก
แล้วคุณปู่เป็นคนเชียงใหม่ด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่แล้วลูก สมัยก่อนปู่อยู่ที่เชียงใหม่ แล้วก็ย้ายมาที่นี่ มารับจ้าง ขายของทำสวนเลยล่ะลูก
โอ้โห ทำไมคุณปู่ทำงานเยอะจังล่ะคะ
เพราะคุณปู่ขยันไงล่ะลูก ลูกต้องเอาแบบอย่าง อย่างเช่นคุณปู่นะลูก
ค่ะคุณพ่อ
กับข้าวเสร็จพอดีเลยลูก เราเตรียมตัวกินข้าวกันได้แล้วล่ะ
น้องๆ คะ จากตัวอย่างของเพลินทำให้เราได้รู้ถึงเรื่องของคุณทวด และคุณปู่มากขึ้น จากการที่เพลินเห็นภาพและสอบถามคุณตา เราจะทราบว่าทวดและคุณปู่ของเพลินนั้นเป็นคนเชียงใหม่ โดยคุณปู่ได้ย้ายที่อยู่เพราะมาทำงาน และคุณปู่นั้นเป็นคนขยันทำงาน สมควรนำไปเป็นแบบอย่างนะคะ
น้องๆ คะ การที่เราจะทราบประวัติความเป็นมาของครอบครัวนั้น สามารถทำได้หลายวิธี ไม่ว่าจะเป็น ดูจากภาพถ่าย สิ่งของเครื่องใช้ ของเล่น บ้านสมัยก่อน รถราง และการสอบถามจากญาติผู้ใหญ่ ซึ่งประโยชน์ของการทราบประวัติครอบครัวก็คือ ได้ทราบถึงประวัติความเป็นมาของครอบครัว ทำให้เกิดความรักและความภาคภูมิใจในประวัติความเป็นมาของครอบครัวตนเอง
ค่ะจากคลิปวิดีโอเมื่อสักครู่นะคะก็เป็นตัวอย่างค่ะการสืบค้นข้อมูลนะคะประวัติของครอบครัวนั่นเองค่ะนักเรียนจะสังเกตว่าเราเนี่ยสามารถสืบค้นข้อมูลนะคะหาข้อมูลเกี่ยวกับครอบครัวของเราเนี่ยได้จากอะไรได้บ้างคะอ่าได้จากรูปภาพภาพถ่ายใช่ไหมคะหรือว่าสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆนั่นเองค่ะอันนี้นะคะก็เป็นตัวอย่างนะคะการสืบค้นข้อมูลค่ะ ซึ่งนักเรียนเนี่ยสามารถสอบถามได้จากคุณปู่คุณย่านะคะคุณพ่อคุณแม่ของเรานั่นเองค่ะเพราะว่าบางเรื่องนะคะก็เป็นเรื่องที่เราเนี่ยยังไม่เกิดเลยด้วยซ้ำใช่ไหมคะเราเนี่ยยังไม่รู้ข้อมูลยังไม่ทราบข้อมูลนะคะหรือเราเนี่ยอาจจะเด็กเกินไปนะคะซึ่งเราเนี่ยก็หาข้อมูลเพิ่มเติมเหล่านี้นะคะได้จากคุณปู่คุณย่าคุณพ่อคุณแม่นะคะผู้หลักผู้ใหญ่ของเรานั่นเองค่ะซึ่งประโยชน์นะคะของการ ที่ได้ทราบข้อมูลเนี่ยประวัติครอบครัวของเรานะคะก็ทำให้เราเกิดความภาคภูมิใจนะคะแล้วก็เกิดความรักนะคะกันในครอบครัวนั่นเองค่ะต่อไปนะคะคุณครูน้ำตาลเนี่ยจะขอฝากงานไว้หนึ่งชิ้นนะคะงานชิ้นนี้นะคะขอให้นักเรียนเนี่ยเตรียมสมุดค่ะขึ้นมานะคะหนึ่งเล่มนะคะเขียนหน้าปกไว้เลยค่ะว่าประวัติ วิชาประวัติศาสตร์นะคะวันนี้มีงานอะไรนะคะมีวิธีทำอย่างไรนะคะเดี๋ยวเราไปชม คลิปต่อไปเลยค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาทำงานกันค่ะ ก็ให้นักเรียนนะคะ หยิบสมุดนะคะ ปกอ่อนนะคะ ขึ้นมาค่ะ เล่มบางนะคะ และเขียนหน้าปกเลยค่ะ ว่าวิชาประวัติศาสตร์นะคะ ทีนี้ก็เปิดมาหน้าแรกเลย ในหน้าแรกนะคะ ก่อนที่เราจะทำงานทุกครั้งเนี่ยแน่นอนเราต้องเขียนอะไร วันที่ใช่ไหมคะ เรามาเขียนวันที่กันก่อนเลย วันนี้วัน วันพุธใช่ไหมคะ วันพุธ ที่ วันนี้วันที่ สี่นั่นเองค่ะ สิง หา คม พ ศ สอง ห้า หก สี่ อ่า แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะขีดเส้น ปิด ทีนี้นะคะ เราจะเขียนตรงกลางหน้ากระดาษนะคะ ตรงนี้นะคะว่า เอาไม่กลางหน้ากระดาษก็ได้ค่ะ เดี๋ยวนักเรียนไม่ถนัดนะคะ เราจะเขียนติดเส้นแดงนี้นะคะว่า เรื่อง หลังจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนเขียน ตรงนี้ หนึ่ง ตอบ สอง ตอบ และ สาม ตอบ เขียนแบบนี้เอาไว้นะคะ เดี๋ยวคำตอบคำถามนะคะ มีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ คำถามข้อที่หนึ่งนะคะ เราสามารถสอบถามประวัติของครอบครัวได้จากใครบ้าง ยาย หรือคุณครู นักเรียนเขียนคำตอบลงไปในคำตอบข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ที่เราทำลงในสมุดเมื่อสักครู่นี้นะคะ สมมุติว่าตอบยายก็เขียนคำว่ายายลงไป หรือใครตอบครูก็เขียนคำว่าครูลงไปเลยค่ะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อไปข้อที่สองค่ะ เราสามารถสอบถามประวัติของครอบครัวได้จากใครบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นคำถามเดิมนะคะ ในข้อที่สอง ระหว่างแม่ค้ากับแม่ เราจะสอบถามประวัติครอบครัวได้จากใครนะคะ แม่ค้าหรือแม่ เขียนคำตอบลงไปในข้อที่สองเลยค่ะ ต่อไปข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือข้อที่สามนะคะ เราสามารถสอบถามประวัติของครอบครัวได้จากใครบ้าง พ่อหรือตำรวจ พ่อ หรือตำรวจ เขียนคำตอบลงไปเลยนะคะ ในข้อที่สามค่ะ
ค่ะเมื่อสักครู่นะคะเราก็ได้ทำงานกันไปแล้วนะคะ ซึ่งครูน้ำตาลเนี่ยก็ให้ทำทั้งหมด สาม ข้อนะคะ ใครทำเสร็จแล้วเนี่ยก็ถ่ายรูปนะคะ แล้วก็อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ นามสกุลชั้นนะคะ อยู่ห้องอะไรด้วยนะคะ แล้วก็เลขที่ค่ะ ในวันนี้นะคะครูน้ำตาลก็ขอฝากนะคะ ในเรื่องของประวัติของครอบครัวนะคะ แล้วก็งานเอาไว้หนึ่งชิ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ส่งได้ที่อัลบั้มกลุ่มไลน์ได้เลยค่ะ อัลบั้มนะคะจะมีชื่อว่า อัลบั้มประวัติของครอบครัวนั่นเองค่ะ ในวันนี้คุณครูน้ำตาลนะคะ ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ